สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi เกมมิ่งนะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึง content ที่เพิ่มเติมขึ้นมาหลังจบ Act 10 และเทคนิคเล็กๆ น้อยๆของผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมกันได้เลย สิ่งแรกที่จะพูดถึงก็คือรูปปั้นและการ์ดเคออส รูปปั้นเคออสหรือที่เพื่อนๆเรียกว่าเสาเนี่ย ก็จะเป็นที่ที่เราเอาการ์ดเคออสมาใส่นะครับ เพื่อเปิด dungeon เข้าไปฟาร์มนั่นเอง ซึ่งเราเนี่ยจะทำการเก็บเลเวลเสาตรงนี้เนาะ โดยการลงดันบ่อยๆนะครับ พอเปอร์เซ็นต์ครบ100ก็จะอัพเลเวล ยิ่งเลเวลเสาเยอะโบนัสของ drop และระดับ tier การ์ดก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยนั่นเอง นอกจากนี้ทุกๆ2เลเวลของเสาเราก็จะต้องสู้บอสเป็นการสอบนะครับ เพื่ออัพเลเวลเสาด้วยนะ ทีนี้ถัดมาจะพูดถึงการ์ดนะครับ การ์ดเคออสเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 4 แบบด้วยกันนะครับ ก็คือ 1 การ์ดระดับทั่วไปนะครับ 2 การ์ดระดับ magic 3 การ์ดระดับ rare แล้วก็ 4 นะครับ การ์ดระดับ unique ทีนี้ตัวเลขด้านซ้ายบนของการ์ดเนี่ยก็คือ tier นะครับ ยิ่ง tier การ์ดสูงมอนก็ยิ่งเก่งของ drop ก็ยิ่งดี ในกรณีที่เป็นการ์ดประเภท magic ขึ้นไปเนี่ยจะเพิ่มส่วนของ option การ์ดต่างๆมาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราลองประเมินดูนะปั๊บ นี่มันก็จะมี option การ์ดตรงนี้นะครับ option พวกนี้คืออะไร พูดง่ายๆก็คือ buff มอนใน map แล้วก็ debuff ตัวเรานะครับ buff มอนใน map ก็อย่างเช่นเนี่ยเพิ่มจำนวนมอนเพิ่มขึ้นนะครับ 15% ตีแรงขึ้น 19% นะครับ มอนเลือดเยอะขึ้น 28% ส่วน debuff เราก็คืออะไร พลังต้านทานของเราทุกธาตุเลยนะ ลด 20 ต้าน Chaos ลบ 15 นะครับ ซึ่งการ์ดแต่ละใบเนี่ยก็จะมีข้อมูล option แตกต่างกันไปนะ มันก็สุ่มกันมานั่นแหละ ทีนี้เนี่ยมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องตรวจสอบทุกใบนะครับ ก็ใบไหนที่ไม่ได้ตรวจสอบเนี่ยเราก็ลงไปลุยลุ้นเอาเองเลยก็ได้นะครับ มันไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น เราจะประเมินเฉพาะใบที่เป็นการ์ดระดับ rare นะครับ ความพิเศษของการ์ดระดับ rare ก็คือรางวัล mission ครับ ก็คือเป็นรางวัลที่ได้จาก quest ย่อยนั่นแหละ ซึ่ง quest ย่อยเนี่ยมันจะไม่บอกนะครับ ถ้าเราไม่ได้ประเมินนะมาดูอันที่ผมประเมินไปแล้วแล้วกันนะ อย่างนี้นะครับนะเราก็จะรู้ข้อมูล option โดยเป้าหมาย mission เนี่ยก็คือให้เราเคลียร์ map โดยใช้น้ำยา mana ใน dungeon ดังกล่าว ไม่เกิน 40 ชิ้นนะครับ ถ้าเกินปุ๊บเราก็จะไม่ได้รางวัลพิเศษตรง mission ตรงนี้นะ แต่รางวัลอื่นๆก็ได้ตามปกตินะครับ เหมือนเป็น quest ย่อยนั่นแหละ รางวัล mission พิเศษคืออะไรก็เนี่ยกล่องพิเศษการ์ดเคออสระดับ 7 นะครับ 2 ชิ้น มอบให้เจ้าของ กล่องพิเศษธาตุ2นะครับ 4 ชิ้น มอบให้สมาชิกปาร์ตี้ ก็คือชวนตี้มาลงได้นะ คนในตี้ก็จะได้ของรางวัลอันล่างนี้นะครับ ส่วนเราเนี่ยได้ทั้ง 2 อันเลยนะ เพราะว่าเราเป็นเจ้าของการ์ดนั่นเอง นอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถอัพ เลเวลของการ์ดได้ด้วยนะ โดยจะอัพได้เฉพาะระดับ rare ที่ผ่านการตรวจสอบแล้วเท่านั้นนะครับ มาที่นี่เลยด้านซ้ายบนตรงนี้ ถ้าเรายังไม่ได้ประเมินการ์ดระดับ rare เนี่ยมันจะต้องให้เราประเมินก่อนนะครับ ทีนี้เราลองเลือกอันที่ ประเมินแล้วนะ ลงทะเบียนปุ๊บ ทีนี้เนี่ยเราจะอัพเลเวลการ์ดได้อย่างไรนะครับ ก็จะมีจากอันนี้ครับก้อนพลังงานดำมืดที่ drop จาก map ทั่วๆไปนะครับ หรือซื้อจากพ่อค้าร้านขายของก็ได้นะครับ ก็อัพเลเวลไปใช้ 20 ก้อน ก็จะทำให้เป็นการ์ดเลเวล 7 ภาษาผู้เล่นจะเรียกสั้นๆว่าเป็น T7 บวก7นะครับ ก็คือ tier 7 เลเวล 7 นั่นเอง อัพแล้วได้อะไรก็คือ1เลเวลมอนจะเพิ่มขึ้นนะครับ บวก7เลเวลเนาะ แล้วก็ปริมาณของ drop ก็จะเพิ่มขึ้นเนาะ จะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์มันก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ ไม่ได้เยอะมากอะไร อ้าว แล้วอย่างนี้มันจะคุ้มหรอ ที่เราคาดหวังกันก็คือเลเวลมอนนะครับ เกมนี้เนี่ย ยิ่งเลเวลมอนสูง ก็จะ drop ของเลเวลสูงขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ พวกของเลเวลสูงๆเนี่ยมันก็จะมีผลเวลาที่เรา enchant หรือว่าสุ่ม orb นั่นแหละ พอเลเวลสูงๆเนี่ยมันจะปลดล็อกหรือเพิ่มโอกาสที่เราจะได้ orb สวยๆมากขึ้นนะครับ เขาก็เลยนิยมอัพเวลการ์ดลงดันกันด้วยสาเหตุนี้นี่เอง นอกจากใช้พลังงานดำมืดแล้ว เราก็สามารถใช้การ์ดที่เราไม่ได้ใช้ด้วยเช่นกันนะครับ อย่างพวกการ์ด tier 3เนี่ยผมก็คงไม่ค่อยได้ลงแล้ว ก็สามารถเอามาอัพได้เนาะ แต่อาจจะใช้หลายใบนิดนึงนะครับ ใช้เยอะมาก 2 4 6 7 ประมาณ 50 ใบนะ ก็เป็นการ ลดคลังทรัพยากรได้เช่นกัน เพราะส่วนใหญ่ก็คงต้องมาอัพนี่แหละ หรือไม่ก็เอาไป ลงแบบดัน mission รายวันนะครับ โอเคครับ ถัดไปเราจะพูดถึง mission รายวันนะครับ อันนี้จะเป็นตาราง 9 ช่อง ก็จะได้รางวัลเพิ่มเติมหากเราทำ mission ช่องนั้นๆสำเร็จ ก็รางวัลตามนี้เลยเนี่ย ได้ผลึกดวงดาว ของตามนี้นะ จะเป็นกล่องนู่นนี่นั่นนะครับ สุ่มและรางวัลโบนัสหากเราทำตามแนวบิงโกได้สำเร็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวนอนแนวตั้งแนวทะแยงนะ ของรางวัลก็จะได้เพิ่มตามนี้นะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมชอบก็คือม้วนคัมภีร์ประเมินกับใบชุบนะครับ อันนี้สำคัญ ถ้าไม่พอใจ quest หรือรางวัลก็สามารถจ่าย 5,000 เพื่อ reset ได้นะครับ ด้านซ้ายเป็น reset รางวัลเนาะ ด้านขวาเป็น reset mission รายวันนั่นเอง โดยเราจะทำ mission ได้ 5 ครั้งต่อวันเนาะ และสามารถขยายเพิ่มได้สูงสุดเป็น 7 ครั้งต่อวันนะครับ โดยเพิ่มได้อย่างไรเนี่ยก็คือเราต้องเคลียร์ dungeon Chaos ไปเรื่อยๆนะ มันจะเป็น 10 12 20 มั้ง ถ้าจำไม่ผิด ถ้าเราเคลียร์ถึง 20 dungeon นะครับ ไอ้ mission เนี่ยจะกลายเป็น 7 อันเนาะ เมื่อเราสามารถทำ mission รายวันได้เยอะขึ้นเนี่ย เราก็จะได้รางวัลเยอะขึ้นนั่นเองนะ ก็ตรงไปตรงมาเนาะ สมมุติว่าผมรับ quest สตรามาปุ๊บเนี่ย มันจะมีลูกศรด้านขวาล่างตรงนี้ครับ เป็นลักษณะหมุนวนเนาะ อันเนี้ยก็หมายความว่า เป็นการ์ดเคออสที่ตรงกับ quest ที่เรารับมานะครับ ก็สามารถลงได้เลย ถัดไปนะครับ ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งที่เพื่อนๆน่าจะถามกันนะ ก็คือต้องซื้อกล่องเก็บตั๋วเคออสไหม กล่องเก็บตั๋วเคออสก็คืออันนี้นี่เองเนาะ จำเป็นไหมนะครับ ต้องบอกว่าแล้วแต่งบประมาณแล้วกัน ถ้ามีงบเนี่ยก็แนะนำให้ซื้อนะ เพราะเวลาลงดันเนี่ยก็สามารถ ดึงจากกล่องเก็บของได้เลยนะครับ ไม่ต้องพกไว้กับตัวนะ มันก็สะดวกดี แต่สำหรับสายประหยัดเนี่ยผมก็แนะนำให้เอาการ์ดทั่วไปกับการ์ด magic ไปเป็นวัตถุดิบให้การ์ดเคออสระดับ rare กินเนี่ยแหละ จะเห็นว่าแป๊บๆก็หมดแล้วเนาะ เนี้ยก็จะประหยัดช่องได้เยอะขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเหลือแค่แบบระดับสูงสุดที่เราลงได้นะแค่นั้นนะครับ แล้วก็อาจจะมีระดับต่ำกว่านี้ลงมาสัก1-2เลเวลนะครับ ใช้กล่องเก็บของตรงนี้บริหารดีๆเนี่ยอาจจะเก็บได้พออยู่นะครับ โอเคครับ ถัดไปจะพูดถึงสมุดภาพ Chaos เราจะต้องอัพเลเวลสมุดหรือ map โดยใช้ผลึกดาวเนี่ย 150 ผลึกดาวนะต่อ1เลเวลทำให้เพิ่ม buff การ drop ของหมวดที่เราเลือกได้นะครับอันนี้คือ map อ่ะมันเยอะมากนะทุกคน เทพแต่ละองค์เนี่ยก็จะมี map เฉพาะของตัวเองอีก5 map นะครับ เนี่ยแอฟฟอร์5 map ฟีเล่5 map นะครับ ก็รวมเป็น65 map ทีนี้เนี่ยแต่ละ map เนี่ยมันก็จะมี buff เฉพาะของมันนะ ถ้าเราพัฒนา map นั้นๆนะครับอย่างเช่นผมยังไม่ได้พัฒนา map หนองน้ำของแอฟฟลอสใช่ไหมครับเราลองดูครับพัฒนา ใส่ไปครับ150 ผลึกดาวนะ ก็จะอัพเป็นเลเวล1พอดี ครั้งถัดไปนี่ต้องใช้300 ผลึกดาวเลยนะครับ เราก็อัพไปเป็น map เลเวล1นะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมี option ให้ลงทะเบียนได้นะ ผมปลดได้2ช่องนะครับ มันก็จะเลือก option ได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมชอบโอกาสที่ pool จะปรากฏ ค่าลงทะเบียนอีก10 ผลึกดาวนะ ก็ลงไปอีกช่องนึงเอาอะไรดี ผมชอบโอกาสที่ drop การ์ด Chaos ครับ นะเผื่อได้การ์ด rare การ์ดอะไรมาก็จะได้เอาไปต่อยอดได้ เวลาเราได้การ์ดลงดัน Chaos มาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ map ไหนนะครับ ผมแนะนำว่าลงกระจายไปเลยครับทีละเลเวลครับเลเวล1อัพไปให้ครบทุก map ครับ ถัดไปนะครับเราจะพูดถึงวัตถุศักดิ์สิทธิ์นะครับ อันนี้เนี่ยผมเรียกว่าเป็นระบบอัญเชิญผู้ช่วยแล้วกัน กดตัว V ได้เลยนะสำหรับคนที่เล่น PC นะครับ หรือถ้าเล่นมือถือก็มาที่ครับวัตถุศักดิ์สิทธิ์ โดยทั่วไปเนี่ย map จะ drop แสงแห่งชีวิตนะครับ ซึ่งเอามาอัพเลเวลได้ผ่านปุ่มพัฒนาวัตถุศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับ กดอัพไปเลยปุ๊บ อัพเลเวลแล้วยังไงต่อ ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมาเลือกคู่หูของเราครับ ผ่านตัว list อวตารตรงนี้นะครับ อวตารตรงนี้ก็คือจะเป็นเทพทั้ง 12 องค์นั่นแหละ ก็เลือกตรงกับสายของเรานะครับ มันก็จะมี tag บอกอยู่ตรงด้านขวานี่นะ เนี่ย tag พิษน้ำยาไหวพริบความเสียหายคำสาปนะครับ เป็นของเวสเปอร์ เนี่ยอลิซาก็เป็นเปลวเพลิงบล็อกหน้าไม้นะครับ ดูตรงนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยเข้าไปดูในรายละเอียด skill อีกทีหนึ่งในส่วนของผมเนี่ยผมเลือกอวตารของเวสเปอร์นะครับเพราะว่าเป็นสายพิษเนาะเราก็ไปดูที่ติดตั้ง skill กันนิดนึงครับการติดตั้ง skill เนี่ยมันก็จะมีแบบ Active แล้วก็ Passive นะครับสำหรับ skill ติดตัวก็มานั่งไล่ดูเอาครับ ผมเลือกอันนี้ความเสียหายนะครับก็ติดตั้ง skill เนาะอันนี้คือเลือกได้อย่างละอันนะ Passive 1 อัน Active 1 อันนะครับมาดูในส่วนของ Active ดูบ้างอันนี้ก็คือ skill of พิษ อันนี้ skill ของตัววัตถุศักดิ์สิทธิ์นะไม่ใช่ skill ที่เพิ่มมาให้เรานะครับเป็น skill ของผู้ช่วยนะเลือกได้ครับนะของเราเลือกออฟพิษนะเอามาช่วยตีนะครับแล้วก็ใส่ rune link ได้เหมือนกันนะเอาอะไรดีเอายิงหลายนัดนะจากยิง1นัดก็ยิงเป็น3นัดอะไรอย่างนี้นะครับโอ้มีทั้ง12อันอ่ะเพื่อนๆต้องมาเลือกเองแล้วแหละว่าอันไหนที่เหมาะกับเพื่อนๆนะครับ ต่อมาก็เป็นส่วนสำคัญแล้วนะครับก็คือเราต้องกดอัญเชิญด้วยนะไม่งั้นอีเจ้าอวตารเนี่ยมันจะไม่โผล่ออกมานะครับโดยค่าแรงของอวตารเนี่ยก็คือพลังงานด้านขวามือตรงนี้ที่ผมทดสอบมาแล้วเนี่ยพลังงานตรงนี้โอ้โหกว่าจะหมดเนี่ยก็คือเล่นไป 3-4 ชั่วโมงเลยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยโอ้โหถ้าเพื่อนๆเล่นหนักมากนะวันนี้วันหยุดฟาร์มยาวนานนะครับพลังงานหมดแต่ยังอยากจะ ต้องการผู้ช่วยอยู่นะครับก็สามารถกดตรงนี้ได้ครับกดบวกตรงนี้เนี่ยจะฟื้นฟูพลังงานทันทีนะครับโดยจะใช้เป็นเงินหรือจะใช้เป็นลูกบาศก์พลังงานการสร้างสูงก็ได้นะลองดูตรงนี้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมลองกดอัญเชิญดูปั๊บ พออัญเชิญมาแล้วอยู่ไหนนี่อยู่ด้านขวามือนี่เลย มันจะคอยช่วยยิงช่วยอะไรเรานะครับเป็นระบบผู้ช่วย โอเคอ้าวถัดไปนะครับใกล้จบแล้วเป็นระบบยันนะครับก็กดมาที่ของสวมใส่นะแล้วก็มาตรงนี้เลยครับด้านขวาล่างตรงนี้นะ มันจะเป็นเรื่องของข้อมูลยันต่างๆที่ drop จาก map นะครับเพื่อนๆก็หามาใส่ได้เนาะโดยแนะนำว่าให้ใส่เป็นเฉพาะเทพองค์ใดองค์หนึ่งนะครับเพื่อเอาโบนัสตรงนี้นะเห็นไหมเนี่ยของผมเป็นเวสเปอร์ใช่ไหมเอฟเฟกต์มันก็คือถ้าสะสมพรได้ 20% ได้พลังต้านพิษบวก 40 พร 40% ก็ความเสียหายพิษบวก 60% เลยนะแล้วก็มันจะสูงสุดที่ 140% นะครับก็ขยายความเสียหายพิษพรแต่ละอันเนี่ยก็ให้เอฟเฟกต์ไม่เหมือนกันแล้วทีนี้เราจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์พรยังไงเนี่ยก็คือดูตามยันเลยนะครับมันก็จะมีพอบอกไว้นะอันนี้พรบวก 9% นะครับถ้าเป็น rare นี่บวก 10% นะครับ เห็นไหมว่านี่เป็น rare tier 5พรของเวสเปอร์บวก 18% เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้เก็บเฉพาะพรที่มันเป็นระดับ rare นะครับหรือว่าจะเป็น magic ก็ได้ถ้า tier สูงๆแล้วก็ตรงกับเทพที่เราเล่นอยู่นะครับโดยหลักการประมาณนี้เนาะซึ่งรายละเอียดของข้อมูลยันเนี่ยมีอีกนะเห็นมีผสมมีอัปเกรด enchant ยันอีกนะครับซึ่งปล่อยมันไปก่อนนะเรายังไม่ถึงตรงนั้นนะครับ อ้าวมาส่วน part สุดท้ายแล้วก็คือรอยโหว่แห่งความว่างเปล่าครับโหมดตีบอสเนี่ยเอาไว้ให้เรารังแกบอสที่เราเคยผ่านมาแล้วนะครับ หรือจะถูกพวกบอสรังแกกันแน่นี่ไม่รู้เหมือนกันนะ พอด่านหลังๆเนี่ยมันจะไม่ได้มาแค่ตัวเดียวครับ มันจะมากัน 2-3 ตัวนะ บอส 2-3 ตัวอยู่ใน map เดียวกัน ในที่แคบๆนะครับ เราก็ต้องใช้ step กันนิดนึงเนาะ แต่รางวัลที่ได้เนี่ยก็ดีมากนะครับ เนี่ยถ้าเคลียร์ได้นะ อย่างน้อยเนี่ยเคลียร์เอาเป็น essence rune บริสุทธิ์นะครับ ซีซั่นที่แล้วผมก็ไปไม่ถึงแล้วนะ เนี่ย มีถึงระดับเท่าไหร่ 30 กันเลยทีเดียวนะครับ ก็ลองมาสู้ลองมา fight กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเนื้อหาประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะ ที่ยังงงๆกับระบบต่างๆหลัง Act 10 นะครับ มีค่อนข้างเยอะค่อนข้างละเอียดประมาณหนึ่งเลยนะ ยังไงถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถ Comment แนะนำกันได้นะครับ เอาละสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ